สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อวันนี้ก็มียางหน้าแท้ ของรถไถนาเดินตามมานำเสนอนะครับผม นี่ครับ มาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวนี้เป็น ยี่ห้อ Dunlop นะครับ Dunlop เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับ กระทะเป็นของตาปืนใหญ่นะครับผม นี่ครับ อันนี้สีส้ม อันนี้ทางร้านทาสีนะครับพ่นสีเอานะครับ สีส้มเนี่ย นี่ครับ เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับผ้าใบหนาสี่ชั้นนะครับผมสี่ชั้น นี่ครับ เป็นของ Dunlop นะครับ Dunlop อ่า ลายยางนะครับ เป็นลายก้างปลานะครับ ตัว Dunlop นี้จะเป็นก้างปลาแบบแบบห่างนะครับ ตัวนี้มันจะห่างหน่อยนะครับ จะห่างหน่อย ก้างปลาแบบห่าง ราคา ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ มีกระทะ มียางในนะครับ ยางหน้าแท้นะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขนาด เจ็ดห้าศูนย์ ขอบ สิบหก เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นของตาปืนใหญ่นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตาปืนใหญ่ ตาปืนใหญ่ กระทะก็เป็นของตาปืนใหญ่เหมือนกันนะครับ อ่า ผ้าใบหนา อ่า หนาสี่ชั้นเหมือนกันครับ แต่ว่าลายยางจะเป็นแบบถี่นะครับ นี่ครับ ลายยางจะถี่นะครับผม ปาดบาด เนี่ย แบบถี่นะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับ สองตัวนี้ เทียบลายยางให้ดู อ่า นะครับ นี่นะครับ ถ้า อ่า ของตา ดัน เอ่อ ของ Dunlop นะครับ จะเป็นลาย เป็นลายห่างนะครับ ตัวนี้ ซ้ายมือนะครับ ลายห่าง ถ้าเป็นของตาปืนใหญ่จะเป็นลายถี่นะครับ ขนาดยางเท่ากันนะครับ เจ็ดห้าศูนย์ ขอบ สิบหก นะครับ ราคาเท่ากัน ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เท่ากันเลย นะครับ ทางร้านจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทาง ทางไปรษณีย์นะครับ หรือว่าเข้ามาดูที่ร้านก็ได้ ร้านตั้งอยู่ที่จัง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับผม มีทั้งยางหล่อก็มีนะครับ ยางหล่อ ยางแท้นะครับ ส่งได้หมดนะครับ ทั่วไทย ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง เจ็ดห้าสี่ ห้าหกหกห้า นะครับ ศูนย์หกสอง เจ็ดห้าสี่ ห้าหกหกห้า นะครับผม เอ่อ มีส่งให้ทางไปรษณีย์นะครับทั่วไทยแล้วก็ ส่งถึงหน้าบ้านก็ได้นะครับ แต่ว่าเอ่อก็ต้องเสียค่าส่งเพิ่มนะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ